สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกชาวครีเอเตอร์ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พบกันกับทุ่งนาห้วยขี้หนู Urai Lason เหมือนเดิมครับ บรรยากาศวันนี้อยู่กับบ่อปลาครับบ่อปลาของเราอยู่ที่ทุ่งนาของเรานี่แหละครับ หลังจาก หว่านข้าวลงแปลงนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูบรรยากาศนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ได้บันทึกภาพลงไว้เป็นบางส่วนแล้ว วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนะครับ การลงคลิปเรียว การลงคลิปของเราทั้งหมดเพื่อที่จะสร้างรายได้ Facebook Reel นะครับใน เดสบอทมืออาชีพ นะครับ เราก็ไล่มาตั้งแต่หัวข้อแรกเลยคือคือการลง story นะครับ ลง story ก็ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ของเราทุกท่านนะครับ ได้ ลงทุกๆวันนะครับ เพื่อที่จะ ทำยอดเราไว้สะสมเวลานาทีเอาไว้นะครับ ส่วนที่สองลงตรงคุณคิดอะไรอยู่ ตรงนี้ก็จะลงได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงข้อความ ลงภาพนิ่ง แล้วก็ลงคลิปยาว ตัวนี้เราลงไปเลยครับ เพื่อที่จะสะสมเวลาของเราให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น เพื่อนเราก็จะได้ติดตาม ทีนี้การลงนั้นนะครับ เราก็ ให้กำลังใจเพื่อนด้วยการมีปฏิสัมพันธ์นะครับ การมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน อันแรกก็คือเห็นหน้าเราก็กดไลค์ก่อนนะครับ เพื่อน เพื่อนเราเยอะนะครับ บางท่านก็ไปเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วล่ะ แต่ของเราขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ห้าพัน หกพัน หรือเพื่อนของเรามาใหม่ๆ ก็ยังไม่ถึงนะครับ เราก็ช่วยกันดันช่วยกันผลักนะครับ สะสมกดไลค์กันนะครับ อ่าแล้วก็กดคอมเมนต์ การคอมเมนต์นั้นครับ ก็ต้องอยู่ในกฎกติกามารยาทของ partner สร้างรายได้นะครับ การคอมเมนต์นะครับ ให้อยู่ใน มาตรฐานของการคอมเมนต์นะครับ ตรงกับรูปภาพที่เพื่อนเราลงมาตรงกับคลิปที่เพื่อนเราลงมา ในแต่ละวันนั้น ตามสไตล์ของแต่ละท่านลงไปแล้ว ตามลักษณะของเรานั้นก็ตามจินตนาการพูดง่ายๆครับ ลงไปได้นะครับ ก็ไป กดไลค์ให้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ ต่อมาก็คือการลงคลิป Reel นะครับ ที่เรากำลัง จะตั้งค่าผ่านโบนัสบ้างไม่ผ่านบ้าง เราก็ทำเวลาเข้าไป คือคลิป Reel ซึ่งหลักปฏิบัติของคลิป Reel ที่ดีนั้นจะกำหนดไว้แล้ว แปด ข้อ กับผมได้พูดได้แนะนำได้นำเรียนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ กฎปฏิบัติที่ดี แปด ข้อ ของคลิป Reel นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปติดตามดูไปฟังดู หรือจะเข้าไปในบูธเดดบอทมืออาชีพ แล้วก็เข้าไปศึกษารายละเอียดดูนะครับกับผมได้ไปศึกษาเข้ามาแล้ว ต่อมาก็เป็นการ ไลฟ์สดนะครับ ก็แล้วแต่เวลาของเราจะเหมาะสมนะครับ การไลฟ์สดตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีขึ้นไปครับ เราก็ทำการไลฟ์สด ส่วนเวลาที่จะกำหนดนั้นแล้วแต่เราจะชอบนะครับ เรากำหนดเวลาไว้เลย เช้ากลางวันเย็นตื่นนอนขึ้นมาครับ พบกันเวลาไหน เพื่อนก็จะไปตามนั้น บางครั้งผมเข้าไปก็เจอเพื่อนผมก็คอมเมนต์เข้าไปทักทายเพื่อนเข้าไป เพื่อนเราก็ทักทายผมตอบกลับพูดคุยกันนะครับ เป็นสิ่งที่ดี การมีปฏิสัมพันธ์นั้นครับ ขอให้พวกเราได้เชื่อมโยงนะครับ ผูกมัดใจซึ่งกันและกันไว้ครับ แดชบอร์ดมืออาชีพช่องของเราก็จะเจริญเติบโตขยายใหญ่ขึ้นนะครับ มีคนชมมากขึ้น แล้วก็อย่าลืมผิดกฎชุมชนครับ อย่าลืมผิดกฎชุมชน ให้ทำตามนโยบายของ partner อย่างเคร่งครัดครับ เพื่อที่จะให้มันเจริญก้าวหน้าช่องของเราเจริญเติบโตต่อไป เช้าวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ ทุ่งนาห้วยขี้หนู บ้านสวนเชียมห้วย Urai Lason ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ